ที่ทุกท่านกำลังรับฟังอยู่นี้ จากช่องชุมนุมเทวดา รวบรวมเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเทวดาสำหรับท่านที่มีความสนใจและศรัทธา อย่าลืมกลับมาพบกันอีกนะคะ เรื่องเทวดาประจำตัว เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ และลึกซึ้งที่ผสมผสานความเชื่อทางศาสนา เข้ากับประสบการณ์ส่วนบุคคลได้อย่างลงตัว ในทางพระพุทธศาสนา แม้จะไม่มีคำว่าเทวดาประจำตัวโดยตรง แต่ก็มีหลักธรรม และเรื่องราวที่สามารถตีความเชื่อมโยงกับแนวคิดนี้ได้อย่างมีเหตุผล เทวดาประจำตัวในมุมมองพุทธศาสนา ความเชื่อมโยงของกรรมและการดูแล ในพระพุทธศาสนาไม่มีเทวดาองค์ใดถูกกำหนดให้เป็นเทวดาประจำตัวเราตั้งแต่เกิด ในลักษณะที่มาดูแลปกป้องเราเพียงผู้เดียว เหมือน guardian angel ในความเชื่อตะวันตกนะคะ แต่แนวคิดของเทวดาประจำตัวสามารถตีความได้ลึกซึ้งจากหลักกรรมและอานิสงส์ของบุญที่เราได้ทำไว้ เทวดาจากผลบุญ อุปปัตติเทพที่เกิดจากกรรมดี คำอธิบาย เมื่อเราสร้างบุญกุศลไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หรือกระทำความดีใดๆ ผลของบุญนั้นจะส่งอานิสงส์ให้เราได้รับความสุข ความเจริญ และความปลอดภัย การเชื่อมโยงกับเทวดาประจำตัว ผลบุญเหล่านั้นอาจดึงดูดเทวดาบางองค์ที่อยู่ใกล้ชิดกับเรา เช่น ภูมิเทวา รุกขเทวา หรือแม้แต่เทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ให้มาคอยดูแล ปกป้องหรืออำนวยความสะดวกในบางโอกาส เทวดาเหล่านี้ไม่ได้ถูกมอบหมายให้ดูแลเราโดยเฉพาะ แต่เป็นไปตามแรงดึงดูดของบุญที่เราสั่งสมไว้พูดง่ายๆคือ บุญของเราเรียกให้เทวดาเหล่านั้นสนใจและอยากช่วยเหลือหรือช่วยคุ้มครองเราโดยอัตโนมัติ เหตุผล เทวดาท่านมีทิพยจักษุ ตาทิพย์ย่อมมองเห็นและอนุโมทนาในบุญที่มนุษย์ทำ เมื่อเราทำบุญมาก บุญนั้นก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ให้เทวดาที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์ได้มาปรากฏตัว หรือแม้กระทั่งบันดาลปัจจัยบางอย่าง ให้เราประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่รู้ตัว ในพุทธประวัติ การอารักขาพระโพธิสัตว์ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นต่างๆ โดยเฉพาะท้าวสุทธาวาสเทวา ได้คอยเฝ้าดูแล และอำนวยความสะดวกในการบำเพ็ญเพียรของพระองค์ เช่น เตือนเมื่อพระองค์ทรงปฏิบัติผิดทาง หรือคอยเป็นพยานในการบำเพ็ญบารมีต่างๆ การปกป้องพระพุทธเจ้า ตลอดพุทธกิจของพระพุทธเจ้ามีเทวดามากมายที่คอยอารักขา เช่น ครั้งที่พระพุทธองค์ถูกนายขมังธนูยิง แต่ลูกธนูกลับกลายเป็นดอกไม้ เทวดาอาจมีส่วนในการดลบันดาล หรือแม้แต่การช่วยปกป้องคุ้มครอง ยามพระองค์ทรงจำพรรษาในป่า กุศลจิตและสติที่ปกป้องตนเอง คำอธิบาย ในอีกมิติหนึ่ง เทวดาประจำตัวอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตภายนอก แต่เป็นพลังงานแห่งกุศลจิต และสติสัมปชัญญะที่เราสร้างขึ้นในตนเอง การเชื่อมโยงกับเทวดาประจำตัว เมื่อเรามีสติไม่ประมาท มีปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบ และดำรงตนอยู่ในความดีงาม จิตใจที่สงบและกุศลนี้แหละ ที่ทำหน้าที่เป็นเทวดา คอยปกป้องเราจากอันตรายต่างๆ ได้ดีที่สุด ความคิดดี การกระทำดี และสติจะนำพาเราไปสู่ทางที่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เหตุผล การมีสติทำให้เราไม่ตัดสินใจผิดพลาด ไม่ตกเป็นเหยื่อของกิเลสหรือสิ่งยั่วยุต่างๆ ทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดี เป็นการสร้างเกราะคุ้มกันภายใน ในพุทธประวัติ พระพุทธเจ้าเผชิญมารผจญ ตอนที่พระพุทธองค์ทรงนั่งบำเพ็ญเพียรใต้ต้นโพ และพญามารยกทัพมาผจญ ไม่มีเทวดาองค์ใดมาช่วยรบแทนพระองค์โดยตรง แต่เป็นบารมีที่สั่งสมมา โดยเฉพาะทานบารมีที่ปรากฏเป็นพยานในความดี และเป็นจิตที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวของพระองค์เองที่เอาชนะหมู่มารได้ นี่คือเทวดาภายในที่แข็งแกร่งที่สุดพระปตาจาราเถรี สูญเสียครอบครัวและเสียสติ แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า และทรงเทศนาให้มีสติปัญญา เธอก็กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นี่คือพลังของสติที่ช่วยชีวิต เทวดาประจำตัวในยุคปัจจุบัน การประยุกต์ใช้ ในยุคปัจจุบันที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก้าวหน้า การตีความเทวดาประจำตัว สามารถผสมผสานกับแนวคิดสมัยใหม่ได้ดังนี้ พลังบวกและแรงดึงดูด การที่เรามีจิตใจดี คิดบวกและทำสิ่งดีๆ อาจเป็นการสร้างพลังงานบวกที่ดึงดูดคนดีๆ สถานการณ์ที่ดี หรือโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต คล้ายกับที่เทวดาอาจถูกดึงดูดด้วยบุญของเรา ตัวอย่างหากเราเป็นคนซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียร เราอาจได้รับโอกาสในการงานที่ดี มีผู้ใหญ่เอ็นดูช่วยเหลือ ซึ่งอาจเปรียบได้ว่าเทวดามาเปิดทางให้ สัญชาตญาณหรือเสียงภายใน บางครั้งเราอาจรู้สึกถึงลางสังหรณ์หรือเสียงเล็กๆในใจ ที่เตือนให้เราหลีกเลี่ยงบางสิ่งบางอย่าง หรือตัดสินใจในทางที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้อาจเป็นผลมาจากการฝึกสติ หรือเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่สั่งสมประสบการณ์มา หรืออาจเป็นเทวดาที่มาดลใจโดยที่เราไม่รู้ตัว ตัวอย่าง ขับรถอยู่แล้วรู้สึกอยากเปลี่ยนเลนกระทันหัน และรอดพ้นจากอุบัติเหตุ นี่อาจเป็นเทวดาประจำตัวในรูปของสัญชาตญาณหรือสติที่ช่วยเรา เครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี การที่เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน ทำตัวเป็นที่รัก และเป็นประโยชน์ต่อสังคม เมื่อเรามีปัญหา ย่อมมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล เปรียบเสมือนมีเทวดาในรูปของมนุษย์คอยช่วยเหลือเรา ตัวอย่าง ยามเจ็บป่วย มีเพื่อนคอยดูแล หายามาให้ หรือมีญาติมาเยี่ยมให้กำลังใจ นี่คือเทวดาที่เป็นมนุษย์ บทสรุป เทวดาประจำตัวจึงไม่ใช่เพียงแค่เทวดาจากภายนอกที่คอยปกป้องเรา แต่ยังหมายถึงผลของบุญกรรมที่เราได้สร้างไว้ ซึ่งส่งผลในรูปการดึงดูดสิ่งดีๆ การดลบันดาลใจ หรือการมีเทวดามาดูแลโดยที่เราไม่รู้ตัว และที่สำคัญที่สุดคือ สติปัญญาและคุณธรรมที่อยู่ภายในตัวเราเอง ซึ่งเป็นเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นการจะมีเทวดาประจำตัวที่คอยปกป้องและช่วยเหลืออย่างแท้จริงในทุกยุคสมัย คือการเราหมั่นสร้างบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือการดำรงชีวิตด้วยสติ ไม่ประมาท มีปัญญา และเป็นคนดี นั่นเองค่ะ